ครับ มาดูวิวทิวทัศน์ของ เมืองไทยที่ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ที่นี่เป็นร้านกาแฟครับ อยู่แถวเมืองกาญ ครับ ก็จุดเด่นก็คือสไตล์เกาหลี นะครับ ที่นี่จะมีชุด ให้ใส่เพื่อ ถ่ายภาพและ ก็ประดับประดาไปด้วยสวนดอกไม้ และอุปกรณ์ตกแต่ง ให้ดูเป็นสไตล์เกาหลี เพื่อ ที่ทุกคนจะได้ถ่ายรูป อยู่เมืองไทยก็สามารถ อยู่ในชุมชนเกาหลีได้นะครับ ที่นี่เป็นร้านกาแฟครับ บริการกาแฟมีวิวทิวทัศน์ของ ด้านหลังจะเป็นภูเขาแล้วก็สวนดอกไม้ ซึ่งหลายคนก็ มานั่งผ่อนคลาย กับสายลมที่ โชยมา ริมๆ ภูเขานะครับ ก็ สดชื่นนะผ่อนคลายได้ดีครับผม ท่านใดที่ สนใจผ่อนคลายสไตล์เกาหลี ก็ลองหาข้อมูลดูครับ แถวๆเลยเมืองกาญจนบุรีน่าจะประมาณสักสามสิบกว่ากิโลแล้วครับผม ทางไปไทรโยคด้านซ้ายมือ สำหรับการผ่อนคลายครับ กาแฟ สด เส้นทางที่เข้ามาสองข้างทางเป็นธรรมชาติเป็น สวนอ่าไม่ใช่ฮะเป็นไร่อ้อยและไร่ข้าวโพด ล้อมรอบโดยทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามนะครับ ก็ลองหาโอกาสเวลาเข้ามาสัมผัสดู ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันได้ ต้นไม้ มีทั้ง ต้นไม้ปลอมต้นไม้จริงก็กลมกลืนครับกลมกลืน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ขอบคุณมากครับ